อันนี้มายามต้อนนะครับเด้อนี่ พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นครับ นี่คือการยามต้อนครับ ยามลียามลี ลีก็ต้อน
ตู้ภาษา
ยามโต่งเนาะ ปลานี่มันเมื่อกี้นี่มันมาเต็มอยู่ครับนี่ นี่อยู่ทั้งปากนี่นะนี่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  ฝุ่นมันยังลังลงอยู่เด้อนี่ นี่ผมลงซอยอยู่นี่พ่อ
บ่ลงมาบ่เกี่ยว
บ่ เด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ไปพุ่นบ่ นะครับผม สวัสดีคุณอัญชลีนะครับ เคยเห็นบ่ครับนี่สูตรนี่ คุณ บรรยากาศนะครับ ฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักวันนี้น้ำหลากนะครับ จังหวัดบึงกาฬจะไม่แล้งเหมือนจังหวัดอื่นนะครับ บ่เคยแล้งครับ จังหวัดบึงกาฬ มีแต่ท่วม <laughs> โอ้ เนี่ย ต้องไล่ไปก่อนครับ ไล่ไปก่อน
อันนี้บ่ออกเลย
นี่ยังกันพ่อ
งามันตัด
ฮะ
โอ้ย ตัดงามัน
เอาง่ามันอยู่หั่นบ่ บ่ อ๋อ ต้องมีง่าพร้อมบ่
เออ มีง่า
อ๋อ
โอ้
มันก็บ่ลงแล้วบัดเนาะ
ลงแล้ว
บ่ โอ้ มีง่าพร้อมครับ มีง่าพร้อม อันนี้ผมก็บ่เคยฮู้มาก่อนหรอกครับนี่ เป็นแบบนี้ ครั้งแรก ครั้งแรก เบิ่งเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้ปลาบ่ครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้ มีอยู่ด้วยหั่น เต็มอยู่ พูดอะ โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอยู่ เห็นอยู่ ฮะ มีอยู่แล้ว <laughs> โอ้ นี่แหละครับ สวัสดีคุณหนึ่งเดียวนะครับผม ยังบ่ฮู้อยู่ครับ ว่ามันสิมี มันสิได้หลายบ่ครับ ยังบ่ฮู้ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปพร้อมกันนะครับเด้อ พร้อมกันว่าได้บ่ แต่มื้อเช้านี่เอาเมือแล้วครับ สามกระสอบครับ <laughs> ผมบ่อยู่ครับ ผมบ่อยู่ เพราะว่าผมนี่แผนกเอาไปปล่อยครับ <laughs> ได้แล้วเอาไปปล่อยสา เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็น ยามหลีว่าสันติ ยามต้อน บรรยากาศสดๆนะครับ
โอ้นะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้เต้นโคบๆเลยเออโถ่ คือหลายแท้ อ๋อฮือ เอาถุงเลยครับเอาอันไหนใส่ครับนี่
บ่เอาไปหาพุ่นละ
บ่โอ้
ต้องมัดไว้ที่
มัดก่อนมัดก่อนมัดก่อน
มัดไว้บ่ให้ปลาขึ้น
อ๋อ โอ้ มาหอดแล้วมัดก่อน นะครับผมโอ้บรรยากาศกลางทุ่งครับนี่ สวยงามนะครับผม สวัสดีคุณพิไลนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันครับผม มาเบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันว่า เมื่อนี้ยามจักเที่ยวแล้วพ่อ
สามนี่แหละ
เที่ยวที่3แล้วครับนี่ครับ สวัสดีพี่พรนะครับสวัสดีพี่พร อิจฉาแทนนอกเฮาเพิ่นว่าเฮ้ย ลองเบิ่ง ก็ต้องอิจฉาครับสวัสดีคุณเอกนะครับ ยามตรงอ้อแถวบ้าน ไอเอกเอิ้นว่ายามตรง เอาตรงกับตรง มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้คัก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  อังได้เฮาว่านี่เอาใส่นี่ ปาติโท ผู้ใดไม่เฮ็ดสมปลาน้อยครับนี่ปลาซิวเฮ็ดสมปลาน้อยนี่สุดยอดเด้นี่
นี่เอาลงมานี่
เฮ็ดสมปลาน้อยขายบ่เหรอ <laughs> โอ้ย
ขึ้นกัน
เอามันเป็นหยังระบาดโทรศัพท์ นี่ครับผม
เดี๋ยวจะเอาขึ้นเมื่อจังคาย เอาขึ้นเมื่อก่อน
นาค่ำครับคุณสันติครับผมนาค่ำนาค่ำ อ๋อ เบิ่งสะก่อนเบิ่งสะก่อนนี่ จับของไรพ่อ
เอา
มาผมจับให้
จับตัวนี้ ตัวนึงกับค่าโทรศัพท์เนาะ
เดี๋ยวตั้งไว้นี่ เสร็จละ เบิ่งครับเบิ่งครับ
มันสั่น
เบิ่งนะครับเด้อ
คือบนยกขึ้นรถยกขึ้นพูดนะ
เบิ่งเด้อครับ
มันสั่นใส่มันสั่น
ฟึบ ออด
เมื่อเช้าเนี่ยเขาจนได้แบ่งกระสอบ
หลายครับครับพูดอะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด